สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 พี่น้อง มื้อนี้เดินทางไปไกลแน่นะครับผม และกะพา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาปู่ 72 ท่านผู้ชมนะครับ พามารับชมครับโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ บรรยากาศพี่น้องนะครับ ฝนกำลังลงเม็ด ฝนกำลังตกท่านผู้ชมนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม เอานะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวเฒ่ากะนำน้ำพี่น้องสาธุบุญกับ FC ที่เพิ่นได้ร่วมทำบุญกับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูนะครับ วันนี้นำน้ำ 20 แพ็คนะครับ มาถวายปู่ 72 พร้อมท่านผู้ชมนะครับ จะพามารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งปู่ถือว่าเดินดีนะครับผม มาทุกงวดนะครับ งวดที่ผ่านมากับมา 6 ท่านผู้ชม แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะครับ มาหาปู่ต่องวดแล้วนะครับ มื้อนี้เดินทางมาอีกพี่น้องนะครับ มารอบบ่ายพี่น้องนะครับ เพราะว่ามื้อเช้าเดินทางไปหาปู่โนนสวรรค์ไกลแน่นะครับ ก็เลยมาฮอดบ่าย ฝนกะตกท่านผู้ชม เบิ่งท้องฟ้าพุ้นครับ มืดครึ้มนะ ฝนตกดีท่านผู้ชม เข้าสู่ฤดูการทำนาแล้ว โอ้ย หมากม่วงปู่นะครับ หมากม่วงเต็มต้นนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะยกน้ำถวายปู่ก่อนท่านผู้ชม ปู่กำลังมานะครับ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกตลอดทาง ฝนตกตลอดทางปู่
โอ้ย กำลัง
มื้อเช้าไปไกลก็เลยมาถึงฮอดบ่ายๆ เอาถวายน้ำปู่กันท่านผู้ชม
สาธุ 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 สาธุ
สาธุบุญ
ปู่ทุกคนเด้อ
นะครับ เฮ็ดบุญนะครับ ให้ได้บุญนำกันเด้อ FC สู่ผู้สู่คนนะครับ ก็มีเพิ่นฝากมาถวายน้ำนะครับ FC นำบ่าวเฒ่านำ แล้วก็บ่าวเฒ่าแม่หมู พี่น้องก็ร่วมถวายปู่นะครับผม ก็จะไปถวายแต่ละวัดท่านผู้ชมนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้โชค ให้ได้ลาภ ให้มันหมาน เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกน้ำถวายปู่ก่อนครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร เจริญพร
ครับ โอ้ ฝนตกดีเนาะปู่เนาะ
มันใกล้เข้าหน้าฝนแล้ว
เข้าหน้าฝน เข้าฤดูการทำนาแล้ว ตกซุมื้อท่านผู้ชมนะครับ
โบราณก็ได้กล้า ซุมื้อหว่านเอา
ตลอดทางปู่มาเมื่อกี้ฝนตกตลอดทาง วังไอ้วัดป่าพระใหญ่แม่ปู่ ตกบักอย่างแฮง
แต่ว่าเขาเขตวัดปู่เป็นหยังคือบ่ตกเจ้าค่ะ
กำลัง
มันหัวกะเซา มันไปได้ดีเด้
โอ้ย ไปแต่พี้บ่ค่ะ
แม่น ฝนกำลังมาอีกแล้ว
ค่ะ
เอา
ฟ้าฮ้องพึมๆ แล้ว
แม่น
สาธุบุญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กับ FC ที่ได้ร่วมนะครับ ถวายน้ำนะครับ ปู่นะครับผม แล้วก็บ่าวเฒ่าแม่หมูท่านผู้ชมนะครับ สาธุบุญนำ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำนะปู่
แม่น
เอานะครับ สรุปโค้งสุดท้ายพี่น้อง
สุดท้าย
ใกล้แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 แล้วพี่น้อง ปู่มีเปลี่ยนแปลงบ่ครับ เอานี่ครับ เลขวิ่งงวดที่ผ่านมามาอยู่ได้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดอยากเบิ่งเลขวิ่งปูเข้าทุกงวด นะครับงวดที่ผ่านมามา6นะครับ
เจ็ด
6กับ7มา6นะครับเลขวิ่งมาสู่งวดพี่น้อง นะครับ งวดนี้4กับ5นะครับผม
โอ้เสียงฟ้า
มาแปดหา
มา8 5นะครับมา5นะครับงวดที่แล้ว มา8 5เอา งวดนี้ เน้นตัวใดปู
เขียนให้
ครับผม ชุดสรุปบ่ปู
แม่น
เอาปูจะสรุปให้ท่านผู้ชม ครับ
แม่นฝันว่า บิณฑบาตเขาเจ้านิมนต์ไปบิณฑบาต
ครับ
แม่น บิณฑบาตถามว่ามันเรียกเขาอะ เรียกบิณฑบาต
ฝันว่าญาติโยมนิมนต์ไปบิน
แม่นเต็มอยู่เด้
ครับ
เมื่อนึงบัดเห็นเขาเจ้ามาถวายต้นเงิน
ครับ
ต้นเงิน
ว่าเป็นชุดที่ปูให้เขาหรือบ่ปู
จักแล้ว
งวดที่แล้วเลขฝันปู38พี่น้อง นะครับเลขฝันปู38 ออก 388
มากเรียกพอ จำได้แต่38
งวดที่แล้วปูว่าจำได้แต่38โอ้ปูถ้าสะเลข3เลข8มันตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
หน้านี้ของงวดเมื่อกี้เลยค่ะปู่
โอเค
ค่ะ
อันนี้ท่านผู้ชมนี่
พี่อันจะแมนจ้ะ
ว่าได้ละแม่มันรถ
อันนี้ นะครับ
นี่เด้
16 พฤษภาคม 2568
เล ขสี่ตัวเนาะเดี๋ยวคัดสี่ตัวให้
ครับ
สี่ตัว
4ตัวเงินล้านบ่ปูเอา4ตัวเงินล้านท่านผู้ชม
แม่น พอมาหันงวดที่แล้วนะมันมาสามตัว
ครับแต่ว่าบ่มานำกันเนาะปูเนาะ
มา แม่นมันติดแน่คือติด
4ตัวเงินล้านท่านผู้ชม นะครับโค้งสุดท้าย
ถ้าบ่โตน่าจะมานะ
ครับ
งวดนี้ก็ สี่ตัวเงินล้านสี่ตัวเงินล้าน 9 0ปล่อยตัวนี้905
4ตัวเงินล้านท่านผู้ชมโค้งสุดท้าย
แม่นเอา
9056
แม่นเอา
ถ้าเขียนเลี่ยงกันเขียนตัวใดปู หรือใน4ตัวนี้เลย
มันก็สี่ตัวเมื่อสี่ตัวมันเป็นเลข คนละสูตร
ครับ
เลขตัวเด่นนะ
ครับ
สี่ตัวข้างล่างนะ
เอากัดตรงกันกับตัวนี้นี่แหละปู
มันก็ตรงอยู่ คือมันมีสองส่วนมาเอาตัวนี้ลง
ครับ อันนี้เป็นชุดล่างแต่ว่า4ตัวเงินล้านให้เน้นชุดนี้
ตัวนี้ แมน แมนเดี๋ยวนี้ก็
ครับ
คือเลขนั้น
ถ้าจับ4ตัวก็มีเก้ามีศูนย์
แมนมันก็จับ
มีห้ามีหกบางสิบปูครับ
มันจับตัวเก่าแหละแมน คือจับใช้กัน โอกาสมา โอกาสคู่หนึ่งนะ
ครับ
คู่หนึ่งหรืออาจจะมาสามตัวนะ
ครับ
เรียกงวดนี้ แล้วเลขล่างนะ เลขล่างเอาตัวเก่าฮอด สรุปแล้วก็
สรุปตัวไหนปูชุดนี้จับให้บ่ปู
เนาะไปรถ แล้ว
ครับ
ห้องเสียวนี่605
เน้นชุดนี้บ่ปู
นี่
ครับ
แล้วก็906
ครับยังเป็นชุดเดิม
906
ครับ
06มันออกแล้วเนาะ
ครับ
เขาก็เลยเอามานี่เป็นตัวนั้น แล้วก็เลขล่างเลขล่างเอามันมีสองตัวหนึง
ครับ
สองตัวไว้สองตัวให้เขาเนี่ย
ครับ
3 7 3 8แล้วก็จับใส่กัน87
ครับแค่นี้บ่ปู
แม่น
อืม
บ่เอาที่จับใส่กันค้ามาตัวนี้
เอา อันนี้ สี่ตัวเงินล้านบ่ปู
แม่นเอาสี่ตัวนี้
นะครับสี่ตัวเงินล้าน9056บ่ปู
แม่น
ถ้าเขาเขียนเลี่ยงกันเขียนตัวใดปู
ไปได้ก่อน
ถ้าเขียนเลี่ยงกันสี่ตัวนี้เขียนตัวใด
เอาตัวไหนออกก่อนก็ได้
ครับ
9056ก็ได้
เอานี่ท่านผู้ชม
มันก็คือเก่า
เอานี่ท่านผู้ชมสี่ตัวเงินล้าน
สี่ตัวนี้จับวิ่นกันได้แมันบ่
แม่นไปกันละ
จับเอาในนี่
ตัดนั่นให้ก็
0506แค่นั้น
แม่น
ท่านผู้ชม 0506 9596 ชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ
เนี่ยเตรียมมัน
ถ้าชุดเต็ม 0506 9596 กัน 04บ่ปู
แม่น
เอาถ้าเลขฝันนี่ตีเป็นตัวใดล่ะปู
เลขฝันติบิณฑบาตมันมี04
ครับ เอาเขียนเลขฝันเลยปู
เลขฝันเนาะ
ครับ
เลขฝันฝันว่าบิณฑบาตฝันมันมี687กับ04
ครับ เลขฝัน
แม่น
เอาคือว่า687ปู
จักแล้วเพราะว่าอันฝันเห็นอันบาทบิณฑบาตเป็นเรื่องแถวนี่มัน
ครับ
ปูปูได้อุ้มบาตรบ่ค่ะ
เคยออกตัวนี้ อุ้มตาบาทเป็นสองฝา
อ๋อ
ครับ คือตีเป็นหกเพื่อคือเป็น687
บ่รู้เคยฝันเห็นบาทมันเคยออกตัวนี้ ก็แบบไงนะลัทธิ
เอา
ค่ะ
ละ04เด้อปู
04มันบ่
ไม่แปลฝันบ่หรือจังไดคือตีเป็น04
มันไม่เคยออก
ครับ
คือฝันว่าเกี่ยวกับอันเห็นบาทตั้งอยู่นี่มันศูนย์บ่
ครับ
มันบ่เป็น04ก็เป็นเคยเป็นตัวนี้นะมีแค่นี้
เอานะครับท่านผู้ชม
คือฝันเห็นจักหน่อยก็เป็น3เป็นกันนะมันนั่น
ครับ
<laughs> มันตีบ่คือหมู่
ชุดล่างเน้นคู่ใดปูชุดล่างนี่เน้นคือเก่าบ่ปูนี่ชุดล่าง37 38ได้ท่านผู้ชมเด้อ
แม่นนี่เรานี่ตัวเดียวนี่เอา38ตัวเก่าแหละ38เนี่ยเอาตัวเก่านี่
ครับ เน้นตัวเก่าท่านผู้ชม
อันนี้ก็สามตัวนี่สามเอาตัวเก่านี่
นะครับ906ตัวเน้นคักๆเน้นคักๆครับปู
แม่น ตัดเฮาตัดสองตัวนี่ 05 06
05 06
แม่น95 96ก็เล่นได้
9596เด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มเลขวิ่งวิ่ง 5 กับ 6เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้เลขเด่นเลขวิ่งปูย้ำ5 กับ 6 เลขวิ่งนะครับผมสี่ตัวเงินล้านนะครับก็ยังเป็นตัวเดิม 9056 นะครับชุดบนนี่แหละนะครับถ้าบ่มักชุดที่ปูจับให้ก็จับวนเอาในนี่ผู้ใดมัก 90 96 นะครับ 96 ปูก็จับให้อยู่นะครับ 09
หลักสิบหลักสิบบนเฮ็ดใหม่ๆว่ามันได้เก้า 901
901
แม่น ถ้าเฮาเลยเอา 9 กับ 0 พอ
9 กับ 0
ผู้ใดมักหนึ่งก็แม่นหลัก
หลัก 10
10 บน
ครับปู่
ถ้ามาบนเนี่ย
เอานะครับท่านผู้ชม เลขฝันปู่คือ 687 ปู่ฝันว่าฝันได้บิณฑบาต
เขาเจ้านิมนต์บิณฑบาต บิณฑบาตไป
ฝันโยมนิมนต์ไปบิณฑบาตท่านผู้ชม ปู่ว่า
เรียนแถวเต็มอยู่ นอกจากเลขเข้าเท่านั้นล่ะ
บอยยังสันปู่ว่าถ้าฝันแบบนี้คือเข้าแล้วเลข เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ปู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับ หลักการเน้น 4 ตัวเงินล้านก็คือ 9056 นะครับ 4 ตัวนี้ก็ตรงกับชุดที่ปู่ให้นะครับ 3 ตัว 905 906 นะครับ 605 อันนี้ชุดเต็มนะครับ
ถ้าเอา 05
กับ 06
06 กับ 38 นี่บนล่างไว้
สามคู่
สามคู่เอาบนล่างเด้อ <laughs> พยายามบนล่าง
05 06 38 สามคู่นี้ปู่ย้ำให้แล้วพี่น้อง 05 06 38
แม่น เป็นบนล่าง เลขแค่นี้แหละ
นี่ครับ เอาแค่สามคู่นี้
แม่น
นะ ผู้ใดมักเลขฝันปู่กับ 687 กับ 04 นะ เพราะว่าชุดล่างต่องวดปู่ 37 38 นะครับ
เพราะเลขอัน 5 กับ 6 เลขวิ่งเฮานะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เออ แต่มันมาล่างสองงวดแล้ว อ่านว่ามันเป็นบน
ครับ
ถ้ามันมาล่างอีกอะ มันออกได้นี่
ท่านผู้ชมนะครับ ปู่มีเพิ่ม 87 จับใส่นำกันนะครับ 8 กับ 7
เก้านี่แหละ
ตรงกับเลขฝันพร้อมนะปู่เนาะ
แม่น นี่คือเอาเว้นอยู่นะ สี่ตัวนี้
นะครับ ชุดเต็มบนนะครับ 905 906 605 พี่น้อง สองตัว 05 06 95 96 นะครับ ตัวกันคือ 04 นะครับ ชุดล่าง 37 38 เน้นที่ 38 ชุดบนเน้นที่ 906 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สรุปนะครับ สรุปปู่ให้แค่นี้นะครับ สี่ตัวเงินล้าน 9056 605 606 สองตัวคือ 05 06 ล่าง 37 38 87 เน้นที่ 37 เอ้ย 38
แม่น เลขก็เลขตัวเก่าเฮาเบิดนั่นแหละ เออ เพราะว่า 78 ก็ออกจากนี้นี่ เออ
ครับ
78 นี่เห็นปะ
ปู่ให้จับสามคู่นี้ 05 06 แล้วก็ 38 ท่านผู้ชมนะ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ ถ้ามัก ถ้าชอบ ถ้าถูกใจตรงใจนะ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆ ท่านผู้ชมนะ เลขฝันปู่ 687 กับ 04 เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงหรอกครับ
แม่น
แต่ว่าปู่ว่าถ้ามักน้อยคู่เอาแค่ 05 06 แล้วก็ 38
แม่น
นะ ผู้ใดมักชุดเต็มก็เต็มตามนี้
เป็นแนวทาง
ครับผม เอา กราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชม
สุขๆ มันๆ
ครับ สาธุ ให้โชคให้หมานพี่น้องนะครับ เสียงฟ้าท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ